ไม่ขอเข้าวงการห่างน้องไปอยู่ริมทะเลสาบบ้านที่นอร์เวย์แคทลียาพี่สาวญาญ่าอุรัสยาคอยดูแลพ่อแทนแม่ไม่บ่อยนักที่เราจะได้เห็นภาพของแคทลียาสเปอร์บันพี่สาวแท้ๆของนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันเนื่องจากเธอมักจะใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อที่ประเทศนอร์เวย์ซะเป็นส่วนใหญ่โมเมนต์ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาของสาวญาญ่าเลยมักจะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสวันปีใหม่รวมไปถึงวันสำคัญของครอบครัวแต่ล่าสุดคุณแม่ปลาก็ได้มอบหมายให้พี่แคทคอยมาดูแลเป็นผู้จัดการส่วนตัวภาคพิเศษให้กับสาวญาญ่าที่เดินทางมาทำงานที่นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกางานนี้เราเลยมีโอกาสได้เห็นความสวยน่ารักของพี่สาวที่ไม่ต่างจากน้องสาวเลยไปชมกันจ้าในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวแบบนี้หลายคนใช้เวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัวเดินทางกลับบ้านแม้แต่สาวน้อยสุดน่ารักญาญ่าอุรัสยาบินไปหาคุณพ่อและพี่สาวที่บ้านประเทศนอร์เวย์เห็นบรรยากาศแล้วอิจฉาสุดๆเพราะบ้านที่นอร์เวย์นั้นอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและวิวสวยๆทั้งนั้นเลยโดยสาวญาญ่าเองก็ใช้ชีวิตแบบชิลๆพักผ่อนอยู่กับครอบครัวทานอาหารในชุดสบายๆทำกิจกรรมสนุกๆแถมยังไม่ลืมประเพณีอันงดงามของไทยญาญ่าอุรัสยาและพี่สาวรวมเงินกันซื้อบ้านหลังสวยๆให้คุณแม่ที่นอร์เวย์เมื่อ2 ปีก่อนเซอร์ไพรส์ไม่ให้รู้แถมได้วิวทะเลหายากเหตุเกิดจากความหนาวสั่นในช่วงวันปีใหม่สำหรับคนเป็นลูกแล้วคงคาดหวังอยากให้พ่อแม่สุขสบายมีบ้านดีๆมีสุขภาพที่แข็งแรงเช่นเดียวกันกับสาวญาญ่าอุรัสยาที่ตอบแทนความรักของคุณแม่ปลาที่เลี้ยงดูญาญ่ามาโดยตลอดด้วยการซื้อบ้านให้คุณแม่ที่ประเทศนอร์เวย์โดยที่พี่สาวญาญ่าแคทลียาสเปอร์บันได้ออกมาเผยแรงบันดาลใจในการซื้อบ้านหลังนี้ว่าคุณแม่พูดเล่นๆทุกปีว่าถ้าถูกหวยรางวัลที่2ชุดใหญ่แม่จะซื้อบ้านหลังนี้เพราะปกติจะมายืนดูพลุในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่นี่ด้วยความหนาวสั่นจนญาญ่าบอกว่าเห็นแม่พูดแบบนี้ก็อยากซื้อบ้านให้แม่มากๆเลยจับมือกับ uncle เพอร์เฮนริกไปถามนายหน้าขายบ้านว่าถ้าบ้านแถวนี้ขายแล้วบอกด้วยจากนั้นก็มีช่วงหนึ่งที่บ้านว่างทั้งญาญ่าและพี่แคทก็คุยกันแบบมีลับลมคมในแม่เห็นว่าลูกสองคนกำลังประมูลซื้อของกันก็ลุ้นไปด้วยทั้งที่ไม่รู้ว่าลูกซื้ออะไรแต่เห็นกรี๊ดดีใจกันใหญ่จนเมื่อวันเกิดแม่เมื่อ2 ปีที่แล้วลูกก็เอากุญแจบ้านมาให้บอก Happy Birthday คุณแม่ด้วยทางนี้จะเห็นว่าวิวบ้านหลังนี้สวยมากอยู่ติดทะเลใกล้ท่าเรือมองทอดออกไปสุดลูกหูลูกตาซึ่งมากกี้ราศีก็ยังคอมเมนต์ด้วยว่าแม่ปลาถูกรางวัลที่1ตั้งแต่ที่มีลูกน่ารักทั้งสองคนแล้วและลูกๆก็ถูกรางวัลที่1เช่นกันที่มีคุณแม่ที่น่ารักจ้า